สวัสดีครับทุกคนครับพบกับผมรุ่งอรุณวาไรตี้ครับนี่เป็นต้นมะขามนะครับเป็นมะขามที่ผมเพาะจากเมล็ดนะครับอายุเกือบสองปีแล้วนะครับแต่ว่าผมจะเพาะใส่ต้นเป็นจานนะฮะเป็นจานอ่าเป็นจานญี่ปุ่นนะครับเป็นจานญี่ปุ่นซึ่งเป็น จานสำหรับในร้านอาหารนั่นแหละฮะนี่เป็นเป็นร่องของ สำหรับใส่น้ำจิ้มอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าผมจะเอามาก่อขึ้นนะฮะโดยใช้หินก่อแบบนี้ครับผมจะใช้กาวติดนะฮะเป็นกาวร้อนใช้สำลีประสานเนี่ยฮะแล้วผมก็จะเจาะรูกระถางนี้นะจานนี้นะครับ แนวคิดในการปลูกมะขามต้นนี้นะฮะประหนึ่งว่ามันเกิดอยู่ริมตลิ่งอะไรประมาณนี้นะครับอย่างที่เราเคยเห็นนะ แล้วเขาก็จะเอาหินเนี่ยมาก่อป้องกันการพังทลายของดินนะครับ นี่นะครับ เหมือนเป็นป่ากลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วมะขามเพาะเลี้ยงง่ายมากครับแล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็นไม้ที่หาได้ง่ายนะครับ พบได้ทั่วไปนะครับวันนี้จะเอามาตัดแต่งเนี้ยพวกนี้ต้องตัดแต่งออกทั้งหมดฮะแล้วก็เข้าลวดเพิ่มนะครับ แล้วก็ปุ๋ยที่ใช้ผมจะใช้เป็นปุ๋ยละลายช้านะครับ เป็นปุ๋ยละลายช้าสูตรเสมอ สิบสาม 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 ใส่ลงไปอย่างนี้เลยครับประมาณ สองถึงสาม เดือนต่อครั้งหนึ่งเท่านั้นเองครับแล้วก็ดินที่ใช้ปลูกเนี่ยก็จะคือเป็นดินปลูกทั่วไปครับเพียงแต่ว่าเน้นที่เขาเรียกอะไรเน้นที่ความโปร่งระบายน้ำได้ดีหน่อยนะครับ ตอนนี้ที่ใส่เข้าไปก็คือลวดที่ดัดไว้ครั้งที่แล้วนะครับก็เริ่มเริ่มแน่นละต้นก็เริ่มโตขึ้นนะครับวันนี้ก็ต้องมาขยายลวด เนี่ยครับก็คือตอนนี้ตัดแต่งเสร็จแล้ว นะครับ ก็รอเลี้ยงให้ขนาดของลำต้นที่มีขนาดที่โตกว่านี้สักหน่อยแล้วก็ จำนวนกิ่งตำแหน่งกิ่งที่วางไว้ฮะให้มาให้ครบกว่านี้ก่อนนะครับ ยังไงถ้าถึงตอนนั้นจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่องรุ่งอรุณวาไรตี้นะครับผมวันนี้ก็ ขอบคุณมากนะครับแล้วก็ถ้า ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องรุ่งอรุณวาไรตี้ด้วยนะครับผมหรือว่ามีคำติชมใดๆนะครับก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยครับผมกลับมาอ่านทุกๆคนครับ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ